เครื่องเล่น DVD พร้อมจอ สอง ดินนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดสอง นิ้วนะครับ ยี่ห้อซิลโก้ นี่ตัวมาใหม่ ฟังก์ชันใหม่ หน้าจอเป็นระบบ LED นะครับ ก็ลูกเล่นก็เล่นไม่ยากนะครับ กดปุ่ม Home ทีนึงนะครับ ก็มี ฟังก์ชันต่างๆให้มากมาย แล้วก็มี Equalizer นะครับ ที่จะปรับแต่งเสียงง่าย มีถึง เจ็ด ช่วงความถี่นะครับ ส่วน การเล่น USB ก็สามารถอ่าน USB ได้รวดเร็ว มากครับ
แพ้ชนะบ่สน
ฟังก์ชันเลือกเพลง เล่นไฟล์วิดีโอจาก USB ได้ครับ
ติดตามชมมิวสิกวิดีโอใหม่ของอาสยามได้ก่อนใคร
อันนี้ สุดยอด ถ้าจะเล่นเพลงกดที่เพลงนะครับ เป็นตัวนี้ เล่นได้รวดเร็วมาก เป็นฟังก์ชัน ที่เป็น ซี ดี นะครับ ช่วงที่ขับรถตอนกลางคืนก็สามารถที่จะปิดหน้าจอได้นะครับ ก็จะปิดอย่างนี้กลับมาก็กลับมาอย่างนี้นะครับ แล้วมีฟังก์ชันอื่น มี ปิดหน้าจอ มีบลูทูธ มีระบบบลูทูธด้วยนะครับ ระบบบลูทูธก็จะมี โทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็เล่นเพลงจากโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็จะมี เชื่อมต่อ SD Card เอฟ เอ็ม ช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ทั่วๆไป ประมาณนี้นะครับ